รู้สึกดีจใจที่ได้มาร่วมงานอ,อนิวานะคะเพราะว่าก็เป็นคนรักหมารักแมวมากยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็นีใจเวลาที่เห็นแบบคนที่รักษ์แล้วความที่จะให้การดูแลให้กับสัตว์เลี้ยงของตัวเองแบบอย่างที่ดีที่สุดมาชอบเวลาที่คนมารวมตัวการแล้วได้มาพูดคุยเรืร่องสัตว์เลี้ยงคะคะให้พูดถึงความเป็นทาสแมวของเรามันทัางแค่ไหน คือจริงๆจะต้องเล่าแบบว่าสมัยก่อนแบบคนแบบเลี้ยงแต่หมาไม่เคยเลี้ยงแมวจนกระทั่งเจอสนิกเกอร์เนี่ยซึ่งสนิกเกอร์ก็เป็นแมวที่เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเบบีแล้วพอมาเลี้ยงได้เลี้ยงเขาจริงๆอะ่ะเราเพิ่งจะมาเริ่มเห็นความแบบน่ารักของแมวตอนที่ได้เลี้ยงเองกับมือจริงๆเงี้ยซึ่งจริงๆแมวเป็นสัตว์ที่เขามีความผูกพันที่มันเป็นแบบ r e l ationship ระหว่างเรากับแมวตัวตัว,ตวนั้นแบบมากเป็นพิเศษเขาจะแบบมีความสบายใจกับมนุษย์ของเขาอย่างเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้น เวลาเป็นท่านแมวก็รู้สึกว่ามันเป็นวงการที่ขอกเราออกยากจริงๆค่ะตัวใหญ่ท่านแมวจะแมวง้อของเราง้อบ้างไหมเยอะเยอะไหมไม่งออค่ะเลี้ยงแมวตัวเดียวแล้วก็ไม่ได้แข็งได้คือจริงๆเป็นคนที่พยายามหลังหักคือแมวอาจจะมาในจังหวะที่ก็ค่อนข้างหมดเต็มไอเต็มมือแล้วก็จะพยายามแบบว่าเอออยากเพิ่มเอาสัตว์เลี้ยงอะไรเพิ่มเติมเข้าบ้านก่อนเพราะเราก็อยากที่จะ เขาเรียกอะไรเหมือนมีเวลาให้เขามากพอยอะไรเงี้ยค่ะเก็สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้อย่างทุ่ถึงทุวนอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากไม่กล้าเอามาเยอะกว่าน,นี้แล้ว,ลวเราแพ้อะไรต้องไปในควาเป็นแมวถ้าจากความอ้อนคือจะแบบมาซุกมาแบบแล้วมันจะมีความแบบเขาเรียกอะไรความรู้สึกดีในเวลาที่แมวเขา,าอ้อนเราแล้วเขาเอาเราคนเดียวเห <ขอ S 1> มือนกับว่า เขารักเราแต่เขาหญิงกับคนอื่นนะอะไรเงี้ยแต่ก็คือเหมือนรักเราเราก็รู้สึกเออเราพิเศษอะไรเงี้ยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แบบทาดแมวจะหลงแมวเพราะว่าแมวเขาจะแบบรักเจ้าของเป็นพิเศษอะไรครับอ้าอยากไ้ฝากคนชอบแมวว่าต้องดูแลยังไงหรือว่าต้องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วอาหารการกินก็เป็นเรื่องที่สาคัญมากสําหรับทั้งสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยแต่จริงๆอ่ะคืออยากจะให้นึกถึงอาหารแมวที่ดีแล้วก็ครบสูตรแล้วก็เลือกสูตรที่มันตรงกับ ายพันธุ์ของแมวเราแล้วก็ตรงกับสุขาักษณสุขภาพร่างกายของแมวเราเพราะจริงๆอะ่ะแมวเป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟต่อปัญหาที่เกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวกับระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายน,นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกอาหารที่เป็นสูตรที่ลงตัวกับแมวของเรานะคะแล้วก็ที่าอาหารครบถ้วนซึ่งคณิว่าก็เป็นหนึ่งในช้อยที่เหมาะสมสําหรับหลายๆคนแล้วก็แมวที่มีปัญหาต่างๆกันมา ที่เราถามเรื่องตอนนี้ชีวิตเราดูมีความสุขผ่านจากการโพสไอจีทั้งชุดด้วยน้ำเอยทั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยตอนนี้ก็นานๆทีได้ไปทะเลก็ต้องถ่ายซะหน่อยแล้วนานๆทีก็ได้ไปกับกแบบเพื่อนพักตัวเี่แบบเออเป็นสายทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็มีถ่ายรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนก็เข้ามาแซวเยอะถึงหุ่นกับโอ้โหเป๊ะอิสชาเจ๊งลี่แบบแซ่บเลือกิก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นก็อายุยิ่งใหญ่ขึ้นก็ยิ่งรู้สึกว่าเออคนจะต้องแบบพยายามมากขึ้นในการดูแลสุขภาพ ก็ไปสันที่สพกันในหลายๆครั้งก็เป็นฟิลปกติของเราที่เราเออเราแฮปปี้เวลาที่เราแบบเออได้ไปกับเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้กอลินนี่บอกว่าเรามีความสุขมากอพี่ถามเลยเราบอก็แต่เราโสดเรามีความสุขมากรู้สึกยังไงบ้างกับคำพูดนี้เพื่อนบอกว่าเราแบบพื้อติดจนเพื่อนสัมผัสได้ก็คือเป็นคนแบบเราจริงๆก็คือเป็นคนที่โชคดีที่แบบรอบตัวเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ไม่เคยอยู่ว่างเราก็จะอยู่กับเพื่อนตลอดไม่กลุ่มนี้ก็กลุ่มนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็วยความที่วัยเราแบบมันอยู่ในวัยที่เออรู้สึกว่าเราก็มีโอกาสได้โฟกัสงานโฟกฟัสชีวิตตัวเองได้หันมาแบบรีเฟล็กว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตนี้เราอยากจะทําอะไรเราอยากจะพัฒนาธุรกิจอะไรไหมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาในชีวิตที่รู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มแบบเริ่มจะลงตัวเข้าที่เนาะเหมือนเราผ่านช่วงวัยรุ่นมาพอเราแบบโอเคเข้าวัยทำงานเราก็เหมือนได้ลองทํา งานหลายๆแบบได้เจอผู้คนหลายๆกลุ่มอะไรอย่างเง,งี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งที่อายุเท่านี้แบบไปแบบโอเคทํางานมาสักพักแล้วเราเริ่มรู้ว่าเออจริงๆชีวิตตัวเองเราจะไปในเวไหนต่อทั้งแบบเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานเรื่องแบบกลุ่มเพื่อนเริ่มเห็นชัดว่าเออใครที่จะอยู่ในชีวิตของเราไปยาว,ยาวๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออพอเราสวยเราก็สวยขป้นจริงไหมอะไรอย่างเง mm ี hmm. ้ย ตนันตันไม่สดไม่สวยเหรอ, <c oughs> อ <c oughs> สวยแต่ว่าพอโสดแล้วมันก็ยิ่งร้อนแรงไปกว่าเดิม <c oughs> ไม่หรอกคิด <c oughs> ว่ามันก็อาจจะเป็นด้วยความที่เออมีเวลาว่างแบบบางทีแบบแต่งตัวมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือออกไปเจอผู้คนมากขึ้นก็เลยอาจจะแบบเห็นหน้าบ่อยขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบตามรูปตามโซเชียลอะไรเงี้ยจริงจริงมันชินนะเพราะด้วยตอนที่เราจะชีวิตมาลีก็คือประโสดไม่นานก็จะมีมีแฟแต่ตอนนี้มันคือสดทั้งข้างที่สุดว่าเราใช้ชีวิตโสดพรีเซนต์เต็มที่มากมันชินนะ มันก็เต็มที่ตลอดปกติคือจะเป็นคนแบบปล่อยฟรีตลอดอยู่แล้วคือก็ใช้ชีวิตปกติปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามจังหวะเลยอะไรเงี้ยอืมแต่พอสดคราวนี้มันดูเหมือน,นกว่าเป็นผู้หญิงที่ต้องคิดเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องที่เออคนเข้ามาจีบไหมหรือว่าอย่างนี้เลยมคือจริงๆมันก็มีเรื่องอื่นให้คิดตลอดอยู่แล้วนะแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คือปกติเป็นคนไม่เคยวิ่งเข้าหาวิ่งฝ่ายขวาหาอนะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบก็อยู่เฉยๆแยเวถ้าเกิดมันจะเจอใครที่ดีในถูกเวลา ก็ไ,ไฟวากันไปแล้วเรารสึกเางว่าความโสดของเรามันมักจะโสดไม่ได้นานระยะเวลามันจะแป๊บเดียวแล้วมันก็จะมีคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วเออเข้ามาแล้ว,ลวเรเออเ่นกับไฟก็อันนี้ก็น่าจะนานสุดแล้วก็ก,ก,ก็ก็ดีเหมือนกันก็ดีอีกแบบนนไม่เข้าไปนานสุดหรอนี่เท่าไหร่ถึงแก่แล้วเบเท่าไหร่แล้วมีสามขั้นตอนที่มันไม่นานมาประมาณเท่าไหร่ช่วงเวลาเวลาคือส่วนใหญ่มันก็จะแบบโอเคก็มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่างงเบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า ันนี้ก็เหมือนด้วยความที่เราก็มีความอยู่บ้านกับสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะแล้วก็อยู่กับเพื่อนก็จะอยู่แต่กับกลุ่มที่แบบอยู่กันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ออกไปแบบว่าโหแบบเจอผู้คนอะไรเยอะมากมายอาจจะแบบเหนื่อยพือเหนื่อยกว่าตอนเด็กๆเราตอนเด็กๆเราจะมีพลังออกไปทําความรู้จักกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแส่แวว่าความมีสุก็คือต้องเรียงลำดับไลยว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตเราเรียงไหมก็ไม่ยาง คิดว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็ต้องพัฒนา mm hmm. ไปพร <ifie> ้อมๆกันเลยอยู่ที่ว่าอะไรจังหวะจะมาก่อนมาหลังอะไรเงี้ยมันก็คงขึ้นอยู่กับทันใดของชีวิตแต่หลคนอย่างที่บอกว่าครั้งเนี้เปิดรับเปิดรับเปิดรับผู้สมัครอก็ปกติค่ะเหมือนเดิมคือเป็นคนแบบไม่ค่อยปิดใจอยู่แล้วคือเป็นคนค่อนข้างตามใจแบบตามใจตัวเองตามฟีลลิ่งไม่ค่อยแบบไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายแสดงว่าคว่าเกแสดงว่าคำว่าเกกับความลักไม่ได้ไม่ได้แอมเราแน่นอน คิดว่าถ้าคนจะเข็ดกับความรักมันก็ออน่าเสียดายเนาะไม่คนคือมันมีคนบนโลกตั้งเยอะตั้งแยะให้เรารู้จักอะ่ะมันมีแบบไม่ว่าจะเป็นแค่แบบเพื่อนเรล ationship แบบเพื่อนก็ตามอย่างเงี้ยคิดว่าเออการแบบได้รู้จักคนใหม่ๆม,นมนันก็ไม่ควรจะปิดกั้นตัวเองอยทุถูกแน่เลยอย่างความรักที่ผ่านมาม,นม,นมันได้นํามาใช้บทเรียนกับความรักครั้งต่อไปมอยูแล้วคิดว่าทุกคนก็เป็นอย่ มีเข้าตาบ้างยังมีเข้าตาบ้างหรือเพื่อนๆพือนมีไหมยังยิ่ไปสมัครนะมแมสื่อก็ยังไม่อะไรขนาดนั้นแก็แค่แบบว่าเออก็อยู่อย่างแฮปปี้ดีกว่าแล้วก็อยู่เราได้โฟกัสเราได้มาอยู่บ้านกับหมาแมวบ้างเออได้ทำงานงานอะไรที่เราเคยอยากจะเริ่มต้นทำเราได้มีโอกาสได้ไป explore เลยหรือเพื่อนเพือนชอบไปโสดอะไรนะเพื่อนเพื่อนชอบให้โสดไหมหรือว่าอยากอยากเชียร์ให้มีแฟน ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ว่ายัดเยียดใครให้ไม่ได้แล้วแล้วก็จะปล่อยให้เราเป็นเวทของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนแบบแบบอาจจะแบบธรรมชาติสุดจนเราไม่ได้มีแบบว่าเออแบบเขาดราฟต์ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละว่าเ้ยจะชอบคนนี้ไหมอะไรอยากดราฟเราจะม่ต้องมีแต่ยิ่งขึ้นครับมันทำให้กำแพงเราสูงขึ้นไหมในรักษาการของเราจังก็คิดว่าไม่นะก็ไม่ได้คิดว่า คือคิดว่าการที่เรามีกำแพงมันแค่ปิดก,กั้นโอกาสตัวเองไม่ให้ได้แบบลองคนที่เขาอาจจะดีมาได้แล้วอย่างนั้นวันนี้ที่พอสดมันได้โฟกัสเรื่องงานเราตอนต่อจากนี้ไปเราจะทําอะไรบ้างเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ก็บอกว่าเราก็เริ่มมีธุรกิจม่อมีอนานโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็มีโอกาสได้แบบโฟกัสธุรกิจท,ที่นอกเหนือนจากวงโอกาสบันเทิงมากขึ้นยอย่างเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดที่เหมาะสม,มข,ของเราแหละเพราะเราก็อยู่ตรงนี้มา ก็สิบกว่าปีแล้วเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันถึงจุดที่ควรจะทําอะไรที่มันมั่นคงแล้วก็ส่งกับอายุเราแล้วก็ที่มันมั่นคงวิตสุดท้ายแล้วคนในวงการยังยังเป้าหมายเออรู้ว่าหรู้ว่าหรอว่ารู้สึกยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหมดไม่ได้รู้สึกว่าคือส่วนตัวไม่ได้คิดว่าอาชีพหรือว่าประวัติคนหรือว่ากลุ่มเพื่อนคนไม่ได้คิดว่ามันเอฟเฟกต ว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไงในชีวิตจริงอะ่าเงี้ยคิดว่าทุกคนนะ่ะมันสามารถที่จะแบบว่าเออไปทับใจต่อกันและกันได้หรือสามารถที่จะแบบเออเป็นคนที่ดีต่อกันและกันได้เลยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจาังหวะชีวิตของคนสองคนมาเจอกันมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอางื่น ก็รอดูเนาะว่าในปีนี้จะมีไหมก็รอดูค่ะโอเคขอบคุณก็คือไม่อยากโสดนานกว่านี้หรือว่ายังไงเฉยๆมีความสุขดีสรุปเดินหน้าอ้าวเงาเงาใครจับมือกับใครอย่างนี้เหรอโอเค